คาราเบล อ้าวพี่เอกเรามาแล้วนะครับ โอ้โห วันนี้นะครับ ถือว่าเป็นวันดีวันหนึ่งนะครับ โอ้โหครบหน้าพร้อมหน้าพร้อมตานะครับ ทุกคนอ่าดูนะครับนู่นนะครับ แจ็คแซ่รอแล้วก็พี่บอย ปนพัฒน์นะครับ หรือบอยพระโขนงเรานะครับ ตอนนี้ป้อมก็อยู่ที่ ถนนอ่อนนุชนะครับ ประมาณซอยสี่สิบหกตอนนี้ป้อมก็อยู่ที่ ปั๊มแห่งหนึ่งนะครับ มาสังเกตการณ์นะครับ การทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจสายปอนะครับ ช่วงนี้เห็นว่าย่านพระโขนงเนี่ยไม่เบาเลยนะครับ ไม่เบายังไงนะครับ โอ้โห เช้ากลางวันเย็นนะครับยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยโอ้สุดยอดมากๆนะครับ วันนี้ป้อมก็ลงพื้นที่นะครับ กับนี่เลยนะครับ <laughs> ทีมงานเรานะครับ มาดูครับถ้าทำถูกพวกผมก็ไม่เข้า นะ ไม่ค่อยเข้าไปยุ่งอะไรหรอกนะครับ จริงๆทำไม่ถูกก็ไม่ค่อยจะยุ่งนะ อันนี้ขอบอกนะครับ แต่ด่านนี้นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะพี่ตำรวจเขาก็ พูดจาค่อนข้างที่จะดีนะครับ มีมิตรไมตรีที่ดีแล้วกัน นะครับ แล้วก็อุปกรณ์ อุปกรณ์ค่อนข้างที่จะดีนะครับ ครบ
ก็ถ้าร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย
อืม
ผมให้เก้าสิบเก้าเลยนะ
อืม ถ้าร้อยเปอร์เซ็นต์ให้เก้าสิบเก้า
ใช่ใช่ใช่ให้เก้าสิบเก้า
โอ้ยอันนี้ยืนยันจากอ่า นะครับ
ให้เก้าสิบเก้าเลย
ถือว่า
หนึ่งเลย ท่านไม่หงุดหงิดเวลาประชาชนมายืนดู
ดูดูดูกัน
สองเลยคือจุดตรวจค้นไฟส่องสว่างเพียงพอนะฮะเนี่ย
อืมอืม
ตรงนี้
เห็นไหมครับท่านผู้ชมนะครับ ไฟส่องสว่างเนี่ย
ในบริเวณจุดตรวจค้นเนี่ยเพียงพอ
จุดตรวจ เอาเอาง่ายๆเลย ตอนนี้เขากำลังตรวจค้นรถนะครับรถกระบะ อ่ากระบะของพี่ๆเขาก็น่าจะเป็นพ่อค้าเนาะเออ เขาจะมีกล้องนะครับ ซี ซี ที วี อยู่ตรงนู้นนะครับ กล้องอยู่ตรงนู้นบริเวณตรงนู้น ค่อนข้างที่จะนะครับดี การตรวจฉี่ตรวจหาสารเสพติดเนี่ยไม่มีนะครับไม่มีไหมไม่มีเนาะ
อ่าไม่มีก็คือถ้าไม่มีเหตุนะที่ไอ้นี่จริงๆท่านก็คงไม่ตรวจหรอกครับแต่จริงๆเลยอ่ะ
ไม่มีเนาะ อืม
อำนาจตรงคือของสอ่าของสายปอนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่ที่ทราบข้อมูลมาคือรองผู้กำกับระดับสารวัตรของสายปอเนี่ยจะมีใบ บัตรปปสทุกท่าน
อืม
ที่ทราบมานะอ่าแต่ส่วนของจราจรอันนี้ไม่ยืนยันนะครับว่าทุกสอนอไหมที่ทราบมาก็คือเขาบอกจะไม่มี จะเป็นงานหลักของสายปอ
มีกล้อง ซี ซี ที วี โอ้ มีจอ
ไม่ไงกล้องสามตัวติดทุกตัวมีจังหวะหลุดบ้างอันนี้อ่าให้กินกันได้
ใช่ใช่โอเค
เปิด
ซี ซี ที วี
body camera เปิดทุกคน
real time ด้วยโอเคเลย
นี่เขาก็ไม่เอาแบบเอาหมดทุกเรื่องนะถ้าถ้าเป็นสายจราจรไม่เหลือนะรถคันเมื่อกี้นี้
อืม
นะครับไม่เหลือนะแต่มันก็โอเค อืม
ก็เขา
พระโขนงนะครับพระโขนงวันนี้ก็เป็นวันศุกร์นะครับวันศุกร์ที่สิบเจ็ด
ฟ้าฟ้าก็เหว
เออ
พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหก
สอนอเดียวกัน
เอาด้วยกัน
สิบเจ็ดตอนนี้เป็น
อ่าแต่คนละแผนกคนละ
ปฏิบัติคนละอย่าง
เวลายี่สิบสามนาฬิกา
แผนก
เออแปลกนะ
สี่สิบนาทีครับโดยประมาณ
ปฏิบัติคนละอย่าง
ผมก็ที่
อ่าตรงท่านผู้ชมเห็นตอนนี้นะครับอยู่ถนนอ่อนนุช
ใช่
โอ้โหรถคัน
เออ จราจร
นี่ครับมีกล้อง ซี ซี ที วี นะครับนี่นี่คืออุปกรณ์นะครับอุปกรณ์ที่ทางตล
เรียนมาเยอะ
เขาเอามาให้นะครับอุปกรณ์อันนี้อันนี้น้ำดื่มนะ
แล้วก็จะเป็นที่น่าเชื่อหน้าชู
ไม่ใช่โซดา
เออ
ตาของสอนอพอข่าวที่ไป
อ้าว เป็นยังไงเป็นยังไงครับ
เราไม่ก็
อ่าผู้สื่อข่าว ขอสัมภาษณ์ขอสัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวหน่อยเจออะไรบ้างมา ย่านพระโขนงเนี่ยเจออะไรบ้างครับ
เจอเจอด่าน
เจอด่าน
แบบ
เมื่อกี้นี้ไปเจอด่านที่ไหน
ไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าเหมือนด่านหรือเปล่า เป็น
คือ
อืม
เจ้าหน้าที่
ตามความรู้สึกของวิญญูชนน่ะ
อืมอืม
จะประดิษฐ์คำวาทกรรมว่าจุดตรวจจุดสกัดหรืออะไรอ่ะแต่ในความรู้สึกวิญญูของวิญญูชนที่เจอก็มันคือด่าน
อืม
คือด่าน
อ่าไม่ไม่ใช่มันคือแป้งนะมันคือด่านอ่าในความรู้สึกของวิญญูชนนะครับจะใช้คำสวยหรูขนาดไหน
ใครๆก็เข้าใจว่าคือด่าน
ตรง นี้ไม่น่าใช่นะเพราะเมื่อกี้ยืนอยู่สามคน เลี้ยวซ้ายมาก็เจอ
เมื่อกี้
หน้าสอนอตั้งไหมพี่
เมื่อกี้นี้เห็นเหตุการณ์อะไรบ้างพี่เห็นเหตุการณ์อะไรบ้างเมื่อกี้นี้
ยืนดักรถอยู่กลางแยกอ่ะ
ใช่ใช่นั่นแหละคือจริงๆเลยอ่ะตรงปากซอยอ่อนนุชน่ะตั้งอ่ะเราไม่ว่านะแต่ประเด็นคือช่วยนึกถึงความปลอดภัยของรถที่เลี้ยวลงมาจาก
ก็เลยไฟแดงมาตั้งเลยอ่ะก็ตั้งสอนอเลยอ่ะโอ้โหแล้ว
พระโขนงด้วย เออใช่ไง อ่าคือคุณตั้งเป็นสองจุดก็ได้อ่าเอาง่ายๆเลยอ่ะด่านหนึ่งสุเมธควบคุมด่านอ่าเลยมานิดนึงอ่าเพราะยังไงหนีไปไหนไม่ได้อยู่แล้ว
เขาแยกกันเขาแยกกัน
อ่าอ่าเรียกเป็นสองจุดเลยก็ได้อ่าแล้วก็ตั้งชื่อป้ายผู้ควบคุมด่านก็สองจุดอ่ะสุเมธจุดหนึ่งไกยงจุดหนึ่งใช่ไหมขยับออกมานิดนึงออกมา
ยังไงเจ้าหน้าที่เขา
บริเวณอ่าหน้าบิ๊กซีอย่างเงี้ยเพราะตรงนั้นมี
เขายืนตึงอะไรตึงกำลังหรือไง
เซเว่นเซเว่นไฟส่องสว่างเพียงพอตรวจค้นไม่มีใครว่าเลย
อืม ใช่
อืม แต่ที่ไม่เข้าใจคือ ทำไมถึงชอบไปตรวจค้นในบริเวณที่มืดๆ
มืดมืด
เออไม่มืด
เราไม่ได้บอกว่าเขาทำไม่ดีนะครับ
เอ้าทำไมมันต่างกันพี่พี่บอยเอ่อในจุดนี้พี่บอยเป็นคนพื้นที่นะครับ
อ่า
นี่คือพี่บอยนะครับบอยพระโขนงเนี่ยฉายาบอยพระโขนงถือว่าเป็นคนดัง คนหนึ่ง นะครับ ว่าเห็นเหตุการณ์อะไรบ้าง คือยกตัวอย่างเลยด่านนี้นะครับ มันต่างจากด่านอะไรนะด่านจราจร
ด่านจราจรอ่าใช่ใช่
ใช่ไหม ด่านจราจรอย่างพี่เห็นเนี่ย มันเป็นยังไงบ้างนะครับ ที่เห็น
คือด่านจราจรเนี่ยเขาจะชอบไปตั้งในจุดที่สุ่มเสี่ยงกับการที่จะ อ่าทำให้ผู้ใช้รถใช้ถนนเกิดอุบัติเหตุ
อุบัติเหตุได้อืม
อ่าได้นะครับหนึ่งเลยสองเลยคือการตรวจค้นเนี่ยไฟส่องสว่างมันไม่เพียงพอ
ไม่เพียงพอ
อืม
อ่า ซี ซี ที วี ใช้ได้บ้างใช้ไม่ได้บ้าง
อืม
อ่า body camera เนี่ย อ่า ติดแต่เปิดหรือเปล่าอันนี้เราไม่สามารถมีจุดสังเกตอะไรได้เลย
อันอันอันนี้ใช้ body camera เหมือนกันใช่ไหม
อ่า body camera ครับ body camera
ธรรมดา
เอาผมไปลงด้วยนะ ไม่งั้นผมฟ้องพรบคอมนะ
<laughs>
<laughs>
คืออย่างท่านเนี่ยอ่าชุดนี้นะครับอันนี้เราต้องเป็นกำลังใจให้เจ้าหน้าที่ที่ทำถูกนะ
อ่าอ่า
อืม
ครับถูกต้อง
อ่ะการันตีเลยไหมว่าถูกไหมอ่า อย่างที่สายตาพี่บอยเห็นเนี่ยวันนี้
ก็อย่างที่บอกครับผมส่วนตัวนะให้
อ่า
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
อา
อ่า
นิดเดียวคือ
นิดเดียว
ป้ายชื่อผู้คุมด่านตัว
ป้าย
อืม
หนังสือแต่ถามว่ามองมีครับ
มีไหมมีไหม
มีๆ
อ่ามองด้วยตาเปล่าเห็นแต่บังเอิญว่ามันอยู
ๆ ๆมีครบ อา อยู่ใกล้กันไป่หน่อยห
อ่า
มันอยู่มันไม่ได้อยู่ในป้ายใหญ่แค่
นึ่ง กองกันเออ
เอาเอาง่ายๆอย่างน้อยๆก็ยังมี
นั้นเอง
อา มีอยู่
อ่าใช่
ให้เห็น
มีอยู่ มีอยู่มีอยู่
ใช่ใช่ใช่นั่นแหละฮะแล้วก็ที่สังเกตเห็นคือเราสามารถมองได้ด้วยตาเปล่าเลยว่า
เออ
อืมว่าข้างหน้ามี
เจ้าหน้าที่แต่ละท่าน อ่าเปิด ซี ซี อ่า body camera ทุกท่าน
บน Camera
อืม
เราจะเห็นไฟสีฟ้าสีแดงเพราะแต่ละยี่ห้อแต่ละรุ่น
ไม่เหมือนกัน
อ่าไม่เหมือนกัน อ่า
บางทีก็สีแดง บางทีก็สีฟ้า
ใช่ใช่ก็คือเราเห็นทุกท่านนะครับเปิดแล้วก็การตรวจค้นของท่าน
ใช่
ท่านจะตรวจค้นในจุดบริเวณที่มีไฟนะครับประชาสัมพันธ์ให้เลยนะครับ
ที่ไฟแสงสว่าง
แล้วก็กล้องด้วย
อ่ามีอ่าแล้วก็อยู่ในบริเวณกล้องซี
ต่อต่อหน้ากล้องแล้วกัน
ซี ที วีใช่ใช่แล้วก็มี ซี ซี ที วี มี body camera ชัดเจนนะครับ
อืม ๆ ๆ
อื
ประชาชนเห็นอย่างนี้ประชาชนอุ่นใจครับ
ม
อืม
อืมประชาชนอุ่นใจ
อ้าว ถ้าดีเราก็ชื่นชม ใช่ไหม
ใช่ใช่ครับใช่ใช่อันนี้ประชาสัมพันธ์ให้เลยนะครับ
ดีเราก็ต้องชื่นชมเขา ใช่
ตำรวจดีนะครับ
อะฮะ
เป็นสีเป็นเกียรติกับพื้นที่สน.
อืม
พระโขนงนะครับ อ่า เราไม่ได้บอกว่าคนอื่นไม่ดีนะ
อืม
อืม
อ่าแต่ท่านเราเห็นได้ชัดว่าท่าน ทำถูกต้อง
ไม่ได้ไปบอกว่าจราจรไม่ดีนะ ชั่วนะ
ใช่ใช่ใช่ไม่ได้บอกครับไม่ได้บอก
เออ ไม่ได้บอกนะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ ด้วยความที่ผมอยู่ในพื้นที่นี้มานาน อ่าก็ อ่าเน้นนานมากอ่ะอ่า
อืม
ก็คือตรงเนี้ย อ่าเราเองเราไม่เคยได้ยินเรื่องที่อ่าเจ้าหน้าที่สายปอหมวกทองในพื้นที่มีเรื่องเสื่อมเสียเลย ไม่เคยเลยนะครับไม่เคยเลย
อืม
ไม่เคยได้ยินในพื้นที่ไม่มีประชาชนญาติพี่น้องผมเนี่ย อ่าในพื้นที่แถวเนี้ย
อืม
ญาติพี่น้องผมเยอะมากอ่า
อืม
<coughs> นั่นน่ะตรงเนี้ยคือเนี่ยเราอ่ะ เลยขออนุญาตประชาสัมพันธ์อ่าแล้วก็ท่านหลายๆท่านจะได้ดูว่า อ่าการตั้งด่านที่ถูกต้องเป็นยังไง เราก็จะได้นำไปเป็นแบบอย่างนะครับ อ่าตรงไหนบกพร่องแก้ไขครับ อ่า ตรงไหนที่มันไม่ถูกต้อง ไม่ทำครับอืม อืม นะฮะก็ตรงนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ให้ท่านเลยเพราะว่า อย่างที่บอกคือถามว่าถ้าตรวจตัวผมร้อยเปอร์เซ็นต์ผมให้เก้าสิบเก้า
วันวันนี้ใครเป็นหัวหน้าด่านครับพี่บอย
เอ่อชื่ออยู่ด้านหน้าครับผมจำชื่อท่านไม่ได้อ่า
ก็มีก็
อยู่หน้าด่านคือสังเกต
มีอยู่มีอยู่
ก็
ได้ด้วยตา
มีอยู่
มีอยู่อ่า
เปล่าเห็น
ผมไม่เห็นแล้วมีอยู่
คือคือสังเกตได้ด้วยด้วยตาเปล่าเห็นเลยครับ
อืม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 
ไม่ไม่ไม่อ่าเผอิญว่าท่านน่าจะเคลื่อนย้ายบ่อยแต่ว่ามีอีกอันหนึ่งอ่าเป็นจุดตรวจแล้วก็มีชื่ออยู่ด้านหน้าอยู่ด้าน
เอาอยู่ อยู่ อยู่ด้านหน้าอันนี้เป็นด้านหลัง
ไม่ไม่ไม่มันมีป้ายอีกอันหนึ่งอันเล็กแต่อันนี้ อ่าเราจะเห็นครับในมุมนี้อ่าจะเห็นนะ อ่าเนี่ยอ่า
อ๋อนี่นั่นไง
อ่าใช่เดินไปดูก็ได้ไปแต่ถือโอกาสประชาสัมพันธ์ให้ท่านด้วย
อืมอืม
อ่าประชาสัมพันธ์ให้ท่านด้วยสามารถมองได้ด้วยตาเปล่า
อ่าให้คน ให้พี่บอยนะครับเป็นคนพื้นที่นะครับคือวันนี้ผมก็ต้องมาดูนะครับว่าพี่ๆตำรวจเขา อ่าไม่มีเจตนาที่จะไปด่านะครับอันนี้ขอเรียนทุกท่านนะครับ
เราชื่นชมและมาให้กำลังใจนะครับ
เออ
นี่นะครับ ท่าน พันตำรวจโทชัยยุทธ ใบมงคลนะครับ อ่าสวปสนพระโขนงมีเบอร์โทรที่เป็นเบอร์มือถือนะครับถูกต้อง อ่า ส่วนอันนู้นก็เป็นป้ายใหญ่ให้เห็นแต่ไกลว่าตรงนี้มีจุดตรวจนะครับ ประชาชนจะได้ไม่เสี่ยงต่อ การเกิดอุบัติเหตุ ตรงนี้มีไฟเตือนมีอะไรเนี่ยชัดเจนนะครับอ่าท่านมีไฟกระบองด้วยให้ประชาชนสังเกตเห็นได้ นะฮะไม่ได้มีอ่าไม่ได้มีแค่กลวย
มีป้าย อ่ะเขตปฏิบัติหน้าที่นะครับ จะมีเขตปฏิบัติหน้าที่
ท่านก็บอกว่ามีการดำเนินการเจ้าหน้าที่ต้องมีภายใต้พื้นที่นี้เท่านั้นและจะมีการบันทึกภาพก็คือถ้าในความหมายของวิญญูชนนะครับก็คือ ท่านจะปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่ที่มีกล้องมีกล้องบันทึกภาพไว้เป็นหลักฐานท่านจะไม่ไปตรวจค้นในจุดที่เป็นมุมอับ จะไม่ไปตรวจค้นในจุดที่มืด
ไม่เหมือนกลุ่มหนึ่งใช่ไหม
ฮะ
ไม่เหมือนอีกตำรวจกลุ่มหนึ่งแล้วกันนะ
ละไว้ละไว้เป็นที่เข้าใจละไว้เป็นที่เข้าใจนะครับ
เออ
นี่นะ
นี่ครับเขาก็
เนี่ยท่านมีการเรียกแถวตรวจแถวนี่อันนี้เรียกแถวตรวจแถว
นี่ครับด่านด่านด่านที่ไม่เถื่อนเนี่ยเขาจะมีป้ายแบบนี้ผู้ควบคุมด่าน
มองด้วยตาเปล่าเห็นครับชัดเจน
อ่าสวปนะครับมีอันนั้นก็มีเป็น
อ่าผู้การน
ผู้การ อ่าชื่อผู้การนะครับ
ห้า อ่าผู้บัญชาการนห้า
อืม
มีเบอร์โทร ศูนย์หนึ่งสามหนึ่งหนึ่งอ่าอันนี้ชัดเจน
นั่นนั่นจะมีเห็นไหมครับ
นี่ มาดู
อ่า นี่คือชื่อผู้การนะครับ เอ้ผู้การคนนี้ก็ไม่รู้ว่าท่านแบบยังไงอ่ะ คือด่านจราจรทำไมแบบ เป็นผู้การเดียวกันไหมหรือยังไงพี่บอย
ก็ผู้การเดียวกันครับ แต่ว่าเจ้าหน้าที่อยู่คนละอ่าแผนกอ่าถ้าเป็นภาษาคนทั่วไปก็คืออยู่คนละแผนกเนี่ยฮะอันนี้ท่านมีการตรวจแถว
เออ อืม
ท่านน่าจะมีการตรวจแถวก่อนและหลังนะครับ
อ่าดูพอดีเลย
การตั้งด่าน
เอาเลิกเราบอเลิกเราบอเป็นไง
ระวังนะระวังนะ
พี่แจ็คเลิกหรือยังพี่แจ็ค
เลิกแล้วเลิกแล้ว
ระวังระวัง
เลิกแล้ว
เห็นป่ะกล้องตัวใหม่ป่ะกล้องตัวนี้ธรรมดา
เกิดจาก
อืม
นั่นแหละก็ใช่ไงคือคือที่เห็นเนี่ยเราสังเกตด้วยตาเปล่าไม่ติดอะไรอ่ะ
ได้เป็นกล้องอันนี้กล้องตัวใหม่นะเขาแจกปกสเนี่ยกล้องตัวนี้
มันอยู่ในไหนกี่ชั่วโมงพี่
อย่างอย่างเงี้ย
ทำไมทำไมตำรวจสอนอเดียวกันทำไมมันต่างกัน
โอ้ก็คำว่าสองมาตรฐานไง
เออ
มันมีคำว่าสองมาตรฐานอยู่ เราเราไม่ได้บอกว่า เขาชั่วเขาเลวนะ แต่มันมีหลายมาตรฐาน
เออ
เดี๋ยว
ตำรวจดีก็เยอะ
ใช่แล้วก็ขอประชาสัมพันธ์อีกนิดนึง
อืม อ่ะ
ได้ครับครับ คือขอประชาสัมพันธ์ให้ท่านอีกนิดนึงคือ
อืม
อ่าสายปอของสน.พระโขนงนะครับ
โอเคครับสวัสดีครับ
สอบสอบสอบสายปอของสน.พระโขนงเนี่ย
อืม อืม
เวลามีเหตุฉุกเฉินนะครับอ่ามีการตัดขโมยสายไฟอะไรเนี่ย
อืม
ไปเร็วมากอ่าเร็วเร็วมากครับอ่าไม่ใช่ประชาชนไม่ต้องกังวลเลยครับ จะไปถึงในจุดนั้นได้เร็วมาก แล้วประชาชนขอความช่วยเหลืออะไรท่าน ท่านพร้อมให้ความช่วยเหลือนะครับ ผมเคยเจอรถที่จอดอยู่ตรงหน้าบ้านผม
ครับ
แต่ฝากระโปรงหลังเขาไม่ได้ปิด
อืม
ผมก็บอกอ่าอ่าโบกให้ท่านน่ะ ท่านขับผ่านมาพอดีอ่าท่านก็โบกให้ท่านท่านก็ถามว่ามีอะไรให้ช่วยเหลือ ผมก็บอกว่ารถคันนั้นอ่าฝากระโปรงหลังไม่ได้ปิด
อืม
ไม่รู้ว่ามีทรัพย์สินอะไรไหมอ่ารบกวนให้ท่านไปปิดให้ ท่านก็จะมีการบันทึกเป็นไอ้นี่ว่าท่านได้ปิดให้เรียบร้อยแล้วอะไรแล้ว ตรงเนี้ย
ครับ
อ่าดีมากครับเพราะทุกครั้งที่ประชาชนในพื้นที่ขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่นะครับ หมวกทองหรือว่าที่เราเรียกกันสายปอนะฮะแล้วอีกอย่างหนึ่งขอประชาสัมพันธ์อีกนิดนึง เราจะเห็นได้ชัดนะครับ
อ่าพูดไปเลยครับครับ
ที่หมวกของท่านเนี่ยจะมีเลขหมวกทุกท่าน
อืม
เห็นไหมครับหนึ่งสองห้าขีดหนึ่งหนึ่งสองสี่ขีดสองเนี่ย ทุกท่านมีเลขหมวกทุกท่านนะครับ อืมเนี่ยนะไหนนะขนาดหมวกท่านท่านเป็นอ่าหมวกลักษณะกึ่ง ป้องกันอ่ะอ่าที่ติดสามารถติดกล้องที่หมวกได้อะไรได้เห็นไหมฮะท่านยังติด แสดงการแสดงตนชัดเจนนะครับเพราะอย่างเสื้อเนี่ยท่านต้องใส่เสื้อสะท้อนแสงเพื่อป้องกันอุบัติเหตุอันนี้เราเข้าใจนะครับ
อันนี้เป็นคำสั่งของตลให้ที่คำสั่งล่าสุดเนาะให้ตั้งให้ใส่เสื้อแบบนี้นะครับ
อ่า ใช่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  ใช่ใช่ครับคล่องตัวการทำงานพก
เพราะ อืม
อุปกรณ์ป้องกันตัวเองอ่าแล้วก็เลขหมวกชัดเจน อ่ายังไงก็ฝากขอบคุณท่านรองผู้กำกับนะครับที่ดูแลผู้ ผู้บังคับบัญชาภายใต้ปกครองของท่านเนี่ย อ่าได้ ดีไม่ขาดตกบกพร่องเลย ตรงนี้เราประชาสัมพันธ์ให้นะครับ แล้วก็อันนี้พูดจากใจเลยนะครับอย่างที่บอกก็คือผมอยู่ในพื้นที่นี้
อืม ครับ
ไม่เคยได้ยิน เรื่องด่างพร้อยของเจ้าหน้าที่ สายปอหมวกหรือว่าที่ชาวบ้านเรียกกันหมวกทองนะครับในพื้นที่
หมวกทอง
อยากให้ประชาชนในพื้นที่นะครับเจอเจ้าหน้าที่สายปอของพื้นที่นี้ สบายใจได้ครับทุกท่านอุ่นใจเมื่อเห็นตำรวจนะครับ อ่าสายปออ่าเราเน้นว่า ทุกคนอุ่นใจเมื่อเห็นตำรวจสายปอโอเค
โอเคครับ
โอเคครับอย่างนั้นเรา
พวกผมก็ต้อง
ขอจบเพียงเท่านี้
ขอกราบลาเพียงเท่านี้
ครับผมโอเคครับสวัสดีครับ
พวกผมก็แยกย้ายกันแล้ว <laughs> โอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับผมป้อม ประนอมนะครับขอกราบลาเพียงเท่านี้สวัสดีครับ